สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม The Camera ประทัดบัตทอมกันอีกแล้วนะครับนะเออบัตทอมอะไรอะบัตบัตซออืมบัตบัตบัต นั่นแหละนะครับโอเคหลังจากที่เราเล่นเจ้าตัวนี้ Ultimate Scientist นะครับนะก็เป็นตัวละครที่โหดมากในรอบที่แล้ว ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการอัปเดตใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะซึ่งนั่นก็คือ ดุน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 คุณเดชไหมนะครับท่านผู้ชม เออทีวี Cinema Ultra อีเทค Ultimate โอเมก้าไอฮูบ้า อะไร ซึ่งนั่นก็คือ Upgrade Cinema แฮ่เป็นไงนะผู้ชมมาแล้วนะครับนะโอ้โหผมเพิ่งพูดไปคลิปที่แล้วว่ามันจะต้องมีการอัปเกรดเออ Titan Cinema มาอย่างแน่นอน แต่คราวนี้มันมาถึงแล้วเป็น Upgrade Titan ที วี Man ร่างสองนะครับนะปึ๊บเราจะต้องซื้อห้าร้อยหรือไม่แน่ก็ต้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน คิวถึงจะได้ตัวมันมาผมไม่รอหรอกเว้ย เป็นไงล่ะได้มาแล้วนะครับนะเฮ้ยโคตรเท่อ้าวอะไรเด็กกูเอ้าดูรูปร่างแล้วนะครับนะตัวมันใหญ่เท่าๆกับไทไททันเลยว่ะ ดูดิท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมแล้วนี่คือร่างอัปเกรดทั้งหมดนะครับนะนี่คือร่างแรกแล้วก็ร่างสองเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่เป็นร่างอัปเกรดแล้วก็เวอร์ชันนี่เฮ้อเวอร์ชันสองยังไงล่ะตะกี้พูดผิดอันนั้นคือเวอร์ชันแรกเอาละมาพูดมากแล้วเล่นเลยดีกว่า ตุ้ม มาแล้วนะครับนะเฮ้ยเอาแล้วโอ้ เอา เอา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 แล้วเอาแล้วนะครับพี่ตัวเบอร์เริ่มเลยมีทั้งหมดสี่ท่าน้อยจังวะเออแต่ก็ไม่เป็นไรอะ มาจากไหนเนี่ยโอ้สวัสดีครับหัวหน้าโอ้พวกเราตัวเล็กกว่าท่านนะไปไปลุยมันฉันจะกดท่าหนึ่งก่อนนะฟิบมาแล้วฟุบโอ้โหมาในวาร์ปได้ฟ้าบโอ้โห โอ้โหโอ้โหท่าสองทำอะไรได้วะนี่ยังไงล่ะนี่เอาไปกินเอาไปกินตูมโอ้โหตอนนี้ Skibidi กำลังสูญพันธุ์นะครับแล้วตะกี้ Cinema ปล่อยนานมากนะครับนะอันนี้คือไลเบดเอ็กแท็กนี่แน่เป็นไงล่ะอ๋อดาบโจมตีแล้วตีเร็วด้วย cooldown แค่หนึ่งครั้งนะครับนะเอาเฮ้ยมีคนเป็นเหมือนเราได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยตอนนี้ทุกคนกำลังลุมด็อกเตอร์นะครับซึ่งด็อกเตอร์มันไปไหนวะมันไปไหนอะไรมาโผล่อะไรตรงหน้ากูโอ้ตายแล้วกูแอะเออนะครับเฮ้ยเอาล่ะตอนนี้เรามาล่าด็อกเตอร์กันไอ้พวกด็อกเตอร์ตายซะนี่นี่เรืองแสงโอ้โหตัวเราโคตรอึดนะครับเราสามารถจัดการด็อกเตอร์ไอตัวเวอร์ชันหนึ่งได้อย่างสบายเลยนี่แล้วเราตีแรงด้วยพลัง beam คืออะไรนี่ว้าวว้าวตะกี้มันออกมาจากหน้าอกนะครับนะ ผมงงพลังแบ้มมันว่ะมันคืออะไรวะท่าสี่นะครับนะนี่ ตูมว้าว แล้วแล้วมันแล้วเราต้องเล็งเป้าเองเหรอดูดิดูดิฮึบยังไงอ๋อต้องกดเล็งนะครับนะอยู่นี่อยู่นี่ยิงมันยิงมันแล้ว cooldown เร็วด้วยไอตัวใหญ่ตรงนี้แกเจอตูมโอ้โหโอ้แม่งเอ้ยใครตีกดดีไงฉันเองเอาละมาอีกแล้วพวกจัดการมันเลยเรามีตั้งสองตัว <laughs> เอาละเว้ยอู้พวกเราทำไมถ้า Upgrade Titan Cinema มันมีถึงสองจักรวาลแล้ววะเนี่ยนะครับนะอ๋อฝึกมาแล้วฮู้ไอ้คอยน่าจะไปก่อนใช่ไหมใช่นี่ยิงแบมใส่มันตุ้มโอ้แม่งยิงแบมใส่กูช่วยด้วยไอ้คอยอย่าเข้าไปมันหลอกแกไอ้พวกนี้มันฉลาดเออตะกี้มันหลอกให้ผมเข้าไปโอ้โหแล้วตีทีนึงแล้วลดโคตรเยอะดูดิตีทีนึงอะเออตายเรียบร้อยแต่พวกมันมาเรื่อยๆว่ะพลังแบมแบมแบมนี่เนี่ยโดนไปดิฮึบมาพุ่งมาพุ่งมานี่นี่นี่ Cinema ใส่เลยโอ้ โอ้ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอ่าพลังแบมตู้มโอ้โหโคตรแรงนะครับนะไอ้นี่มาได้ไงวะเนี่ยเอ้ยวับหนีฟุบฟุบจับปั๊บปั๊บปั๊บอู้อะไรวะเฮ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องส่งพี่สปีกเกอร์ไปโอ้โหข้าคือไททันสปีกเกอร์โอ้อ่ะบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยบินหนีก่อนละกันโอ้โหไอ้นี่แบบแม่งอะไรวะเฮ้ยตะกี้มันเป็นบ้าอะไรกันนี่เจอไอ้นี่ตายซะเอาละมาช่วยแล้วรุ่นพี่นี่นะนี่นี่คำรามคำรามคำรามมันตบหน้าโอ้พวกเราหนีเร็วเฮ้ยมันมีคนมาช่วยเว้ยนี่แน่เป็นไงล่ะพี่เฮ้ยผมคือร่าง Upgrade สูงสุดของพวกเราไททันเลยนะพี่เฮ้อเฮ้ยเป็นไงล่ะเอาละต่อมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเราโดนสะกดจิตจัดการมันแล้วจัดการมันแล้วเข้าไอ้ละไอ้บ้านี่มันเป็นบ้าอะไรเด็ดดิโดนไปสิเฮ้ยเอาล่ะผมจะ jetpack ไปด้านหลังมานะลูกพี่โอ้ได้เลยตามนั้นเฮ้ยมันไปไหนแล้วโอ้มันไปตรงนู้นครับลูกพี่ไปเร็วเข้าเราต้องล่ามันให้ได้นี่แน่ขอจัดไอ้ตัวปลอมนี่ก่อนไปลูกพี่โอ้เจอพลังลำแสงของชาญไปลูกพี่ไปแล้วเราจะชนะไปด้วยกันเออรุ่นพี่เออโอเคมีฉันแล้วก็ต้องมีนายนะเจ้าคอยไม่งั้นฉันแพ้แน่ถ้าไม่มีใครดูหลังให้ฉันโอ้ยคอยหลังนายโอ้โหฉันจัดการให้แล้วโอ้คอยหน้านายทำไมแม่งเต็มไปหมดเลยวะยิงฮึบปิ้ว missile เออปล่อยไปลำโพงลำโพงเออตายโหไม่ต้องห่วงถ้าเรามีกันและกันมันไม่สามารถทำอะไรเราได้โอ้กูตายแล้วแอะมึงตายตามเลย เอาล่ะต้องส่งฉันไปแล้วฉันมาแล้วเว้ยดุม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 ออปติมัสพรอมโอ้ไม่ใช่แล้วนะครับนะ <laughs> แคมเมล่ามาแล้ว Cameraman ฮูมีใครให้ฉันอยากฆ่าอีกมั่งฮ่าฮ่าพลังอู้หนีเลยฮู smash เออ thunder ยิงโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองนะอันนี้อะไรเฮ้อเปิด barrier ไม่สามารถมีศัตรูตัวไหนสามารถฆ่าเราได้นี่พลัง Blue Flame เฮ้อตายซะโอ้เก่งมากไอ้คอยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะนายจะมีแคมเมล่าของตัวเองโอ้ใช่แล้วครับลูกพี่เอาละอืมโดดไปปั๊บปั๊บปั๊บปั๊ บโอ้แกจะขึ้นมาเหยียบหัวฉันเหรอโอ้ไม่ใช่ครับผมจะยิงลูกซองใส่มันมันกำลังหนีเราไอ้บ้านั่นเฮ้ยนี่นี่แน่เฮ้ยมันหลบได้ท่านเปิดกอบาเรียเฮ้ยคุ้มกันเพราะว่าพวกนี้มันมียิง missile มาเห็นไหมไอ้ตัวนั้นนะท่านเราต้องการไว้โอเคเอาละเราต้องไปก่อนตอนนี้กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ยฆ่าใครเขาไม่ได้เลยเอาจริงแล้วนะเว้ยแกสมควรตายไปลูกพี่ Cinema จัดการมันเออยิงมันเข้าไปโอ้ฉันจะตายแล้วเหรอเนี่ยไม่ฉันจะตายแล้วเออนี่บูเฟมบูเฟมใครอยากกินบูเฟมมั่งเอาไปกินเออฉันมีสัญญาณโบกธงด้วยนะนี่สวัสดีสวัสดีสวัสดีดูดิมันจะตีเราไหมเราสังคมมาดีนะเนี่ยอ้าโอ้เออกูอุตส่าห์มาดีนะเฮ้อดูซิระบบสังคมของเกมนี้มันจะเป็นยังไงถ้าฉันชูธงเฉยๆเฮ้อว่าฉันมาดีนะเฮ้ออย่าทำร้ายฉันอย่าทำร้ายฉันไม่ไม่ลูกพี่อย่าไปทำร้ายเขาโอ้ก็มันตีมึงอยู่เนี่ยไอ้โง่เอ้ยเออมันไม่ฟังเราเลยเออเอาล่ะเอาล่ะผมจะโบกธงผมจะโบกธงแล้วอยู่ตรงนี้ว่าผมแหม พวกเราไอ้นี่มันโง่ว่ะมันทำอะไรของมันวะ ฉันจะฆ่าด้วยตัวฉันเองละกันฮู้ไอ้บ้าเอ้ยมึงประสาทเสียหรือไงฮะไอ้แคมเมล่าไอ้บ้าโอ้กูตายเพราะมึงเลยทั้งสามพันทางไมตรีทางไมตรีจริงๆทางไมตรีทางไมตรีโอ้ยพวกเราฆ่ามันแล้วไอ้โง่นี่ มาให้เราฆ่าเล่น โง่จริงๆโง่จริงๆโง่จริงๆโอ้ฉันอยู่ของฉันดีๆเนี่ยเนี่ยชาพันธมิตรพันธมิตรพันธมิตรกูมาเป็นพันธมิตรไม่สนใจหรอกเว้ยฮะฆ่ามันให้ตายเผาหน้ามันโอ้โหมันตีผมได้แค่กระตึกกระตึกกระตึกดึงเองนะครับนะท่านผู้ชมครับผมบอกเลยนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยมันต้องใช้ความสัมพันธ์ทางไมตรีอย่างแท้จริงเว้ยแต่ตอนนี้กูขอบึ้มหน้าพวกมึงก่อนเฮ้ยพวกเราอ่ะมันมาแล้วเฮ้ยแม่งจัดกูหมดเลยหมุนทีเดียวตายทั้งวงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่เนี่ยยิงใส่เฮ้ยมันจะระเบิดใส่กูแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันตัวมันจะระเบิดกูมันมันระเบิดกูแล้วโอ้มันระเบิดใส่ไผ่วะ แม่งกูตายฟรีเลยแม่ง เอาละพวกเรามาแล้วข้าบ้านปีดาโป ฮือเป็นไงเออกูสัตว์พยายามผูกมิตรแม่งไม่ให้กูผูกมิตรเจอพลังจากหน้าอกกูไปกิน ปิ้วนี่โคตรแรงเลยเออมามาพลัง ช็อตโอ้โอ้ไอ้นี่อะไรเห็นกูเลือดน้อยอ่ะแล้วจะชนะกูอย่างนั้นเหรอนี่ตายนะครับโอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะพลังนี้นี่ไกลมากเลยนะผมขอบอกดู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 ผมจะยิงใส่มันนะครับตุ้มนี่ไอ้นี่พยายามจะยิงผมมันพยายามจะฆ่าผมนะครับนะแต่ตอนนี้เลือดผมน้อยไอ้นี่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไอ้ชิเนมามึงตาย
มันมาอีกแล้วตบหน้ามันตบหน้ามันนี่นี่ มันพยายามจะมาฆ่าผมไม่ได้นะครับนะนี่นี่มันจะมาฆ่าผมเพราะเป็นเลือดผมน้อย ฉันจะไม่ฆ่าแกพวกเราปกป้องท่านแคเมล่าไอ้ซีมาไว้ เฮ้อตอนนี้มันมีบอส G-Man ด้วยหนึ่งหนึ่งตัวแต่ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะครับโอเคอันนี้อ้าวมันมาได้ไงวะเนี่ยเออตายเฮ้อฉันอยู่ยงคงกระพันเว้ยแล้วก็ยิงเข้าไปตุ้มโอ้ท่านผู้ชมดูชีวิตมันโอ้ท่านผู้ชมดูชีวิตมันมันจะมาฆ่าผมไม่ได้ดูดิดูดิมันลอยมาเลยมันรีบลอยมาจากไกลเลยเนี่ยนะครับนะเอาละตุ้มไปดิเออผมเสียดายแบบพลังน้อยไปหน่อยนะครับนะมันไม่มีการต่อสู้ที่แบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่แม่งมาไอ้นี่มันมาฉุกเฉินฉุกเฉินโดนคือตายบอกเลยตัวเล็กๆอย่างนี้โอ้เอาล่ะโจมตีมันดิโจมตีโจมตีโจมตีแกต้องเจอพลังของฉันไอ้พวกโง่เอ้ยโอ้แกเจอต้องเจอกับฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไอ้นี่มันเฮ้ยท่านผู้ชมไอ้นี่มันร่าง สี่จุดศูนย์ นี่หว่าร่างบอสใหญ่สุดนะครับมาโอ้คุณเพิ่งจะเคยพบเคยเห็นนะฮะโอเคเอาล่ะไม่เป็นไรจัดการไอ้ด็อกเตอร์นี่ก่อนนี่ลูกสมุนลูกสมุนมานี่ดิมึงมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิแต่ละตัวดิมานี่ดิเออตายตายโดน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 อ้าวไปไหนล่ะหนีตลอดไอ้พวกนี้หนีเหมือนในซีรีส์เลยขี้ขลาดชะมัดเฮ้ยดูมันตัวก็เยอะกว่าตัวของพวกเรายังมาขี้ขลาดอะไรสักงั้นนี่ยิงเข้าไปให้นะผู้ชมแล้วต่อมานะครับนะผมจะลองเอา Ultimate Scientist ดูดิมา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 ผมบอกเลยว่าร่างนี้โคตรโหดนะครับนะไม่มีทางที่จะสู้ไม่ได้หรอกนะครับนี่มาแล้วโอ้มันมีสองตัวเว้ยผมบอกเลยว่า Scientist โหดมากนะครับถ้าดูจาก อี พี ที่แล้วบอกเลยว่ามันโหดมากเพราะผมมีตาเลเซอร์นี่เลเซอร์ไปดิตายหนึ่งอะแตกหนึ่งโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมัน warp นี่หว่า warp ไปไหนเอา warp หนีเฉยนะครับ warp หนีผมเฉยเฮ้ยไอ้นี่มึงอะไรของมึงเนี่ยนะครับอ๋อเอาละดิเอาละโอ้โหมาดิแสงของผมมันแรงที่สุดเลยนะครับผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่โคตรโหดเลยนะครับเพราะว่า damage มันค่อนข้างเยอะนะครับนี่นี่ปล่อยปรสิตไปเออไอ้นี้มันสิงปรสิตได้ปะนะครับนะมันโดนปรสิตสิงได้ปะไอ้ร่างนี้น่าจะไม่ได้นะตั้งแต่ไททัน Upgrade ของไอ้ตัวนั้นมาก็คือไม่สามารถที่จะสิงได้แล้วอ่ะเจอตายหมดซะอ๋อนี่ว้าไปว้าไปลองเอาปรสิตไปปล่อยหลังมันดูดิปล่อยปล่อยได้ไหมไม่ได้ปรสิตไม่สนใจเลยแสดงว่ามันไม่ใช่ของที่ต้องตีนะครับนะนี่นี่ผมต่อหมดอ่ะต่อหมดยังได้อ่ะโอ้โห ที่จริงไม่ต้องให้ใครช่วยก็ชนะนะต่อสองตัวเนี่ยผมว่าเพราะว่าอันนี้มันแรงมากเลยเนี่ยเนี่ยดูนะดูนะเออเออมาดิมาดิเออกูตายเอาล่ะท่านผู้ชมมันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ยผมจะลองเล่นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับนะที่ต้องเสียตังค์แล้วก็เวอร์ชันนี้เลยที่ต้องค่าหมื่นคิวถึงจะได้มันมานะครับเวอร์ชันร่าง Upgrade Toilet สุดบ้าคลั่งนะฮะ อ่าโอเคมาซื้อแล้วโอ้โหอ่ะโอ้โหโอ้โหมึงโอ้โหกูซื้อร่างเกย์หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยตะกี้เกิดอะไรขึ้นอุ๊ยตะกี้เหมือนกูเห็นไตไททันด้วยมันจะมีไตไททันมามาเพิ่มอีกเหรอวะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมเอาล่ะเรามาทดสอบกันก่อนนะครับกับไอ้ลูกน้องของผมนะครับโอ้ท่านครับผมกลัวครับท่านอย่าทดลองกับผมเลยอืมไอ้หนูเอ้ว่าไงครับเออจัดการมันซะไอ้นี่มันกระจอกแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวก่อนนะไอ้พวกนี้มันเป็นใครวะเนี่ยมันมันรู้จักกูได้ไงวะเนี่ยเอ้า เอ้ามา เอฟ ซี ได้ไงวะเนี่ย โอ้ เอฟ ซี ครับพี่คอยครับผมมี สี่จุดศูนย์ครับท่านโอ้พวกเรา เอฟ ซี พี่คอยมึงยังตามกูมาอยู่ตรงนี้อีกเหรอไอ้พวกบ้าเอาล่ะขอทดลองก่อนอ่าอันนี้คืออะไรปื้มหัวทุ่มนะครับใช้หัวตีนี่ก็เลเซอร์เลเซอร์สี่อันหกอันนะครับนะส่วนของบอสไม่รู้เท่าไหร่นะครับตะกี้โอเคบินดูดิฟื้บบินได้โอเคไหนดูซิว่าอาวุธเราจะแรงแค่ไหนถ้าเป็นเวอร์ชันแค่ สองจุดศูนย์ นะครับน่าจะฆ่าแคมเมล่าได้นี่ตายไปเลยโดนดอกเดียวตายไปดิเออเออเดี๋ยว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 เอาละมาจะจะสู้กับแกนี่โหเดี๋ยวฉันช่วยดิโหแล้วปล่อยลำแสงใส่กันพร้อมพร้อมกันมันก็ตายแล้วเอาละต่อมายังไงนะครับนะโหฉันจะจัดการแกยังไงล่ะโอ้เจ้าเฮ้ยหายไปแล้วนะครับหายไปแล้วเออหายอะไรนี่แน่ยิงลำแสงไปดีนะครับต่อยหน้าไปดีต่อยต่อยต่อยมึงเจอแกงชักโครกเว้ยนะครับโอ้โอ้พวกเราเก่งโคตรเก่งเลยว่าอ่าต่อมาเป็น Upgrade บอส Toilet นะครับนะมามามาอะจึ๊บมาแล้วโอ้ยใส่แว่นดำตะกี้ฉันใส่ใส่แว่นเหลืองมันดูงองแงงเว้ยเออคราวนี้จะเป็น super super นี่คืออะไรอ๋อ super attack แล้วต่อมาก็เลอ๋อเลสี่อันค้างโอเคแล้วนี่คืออะไร ไออันที่สามคืออะไรอ๋อยิงระเบิดไปเหรอโอเคมามาไปจัดการมันเร็วโอ้โหพวกเราได้ร่วมรบกับพี่คอยสุดยอดมากไปทหารพวกเราโจมตีมันไปเราพวกเราโจมตีมันตามตูดพี่คอยไป ไปบินโอ้มาแล้วกองทัพ ทางอากาศนะครับนะโจมตี ปีนาโป ยิงก็ไปตูมยิงใส่หัวลูกน้องตัวเองแม่งโคตรโง่เลยกูนะครับนะเอาละนี่เลเซอร์โอ้โหรถโคตรแรงรถโคตรแรงมาดิมาดิมาดินี่นี่นี่โหนี่ร่างใหญ่สุดตอนนี้แล้วนะเว้ยนะครับอย่าห้าวนี่โอ้โห ที วี Woman มาเถอะอ่าเอาสิเอาสิเอาสินี่ระเบิดโอ้โหไอ้นี่แม่งหนีผมว่ะมันหนีผมว่ะโอ้พวกเราหนีแล้วมันอยู่ทุกที่เลยนี่อยู่ทุกที่ละนี่จี้ไปเลยโอ้โหโคตรเท่นะครับนะ <laughs> ดูหน้าตามันดิ <laughs> แบบงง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 ักมันเป็นงงงักงักนะครับนะโอ้พวกเราหนีแล้วเราสู้มันไม่ได้อ๋อมึงยังห้าอยู่เลยตะเกียมึงด่าใครมึงด่าลูกพี่กูนะเว้ยลูกพี่กูเป็นง่อยเออไม่ใช่ลูกพี่กูเป็นไอ้คอยเออโอ้ อะไรวะเนี่ยไม่ไม่ไหวเออตายโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยมาจากไหนวะเนี่ยโอ้พวกเรากระโดดไปแล้วสับหลังมันแล้วพวกสับหลังมันนี่ตบหน้าไปดิลุมตบมันแล้วลุมตบมันแล้วพี่ตบมันตบมันโอ้โหแม่งโคตรแรงเลยว่ะแม่งแรงจัดนะครับอาวุธฆ่าสองตัวได้เลยอ่ะแสดงว่าตอนนี้ Cinema โหดสุดแล้วนะฮะไม่มีใครแบบสู้ได้แล้วอ่ะแล้วลองต่อมาก็น่าจะเป็น Camera Titan นะครับตอนที่เป็นแบบเออคนกลางแล้วก็น้องเล็กสุดนะครับผมจะเรียกน้องเล็กสุดแล้วกัน Speakerman นะครับแต่ไม่รวมไอตัวนั้นนะไอตัวนั้นแม่งอะไรก็ไม่รู้นะครับส่วนฝั่ง Toilet นะครับก็มี G-Man นี่แหละนะครับนะที่เกือบโหดที่สุดเป็นอันดับสองละกันนะฮะเออนี่ G-Man ทั้งสี่เวอร์ชันเนี่ยเออแล้วเป็นร่างที่สองเนี่ยก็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 ถือว่าเก่งนะเพราะว่าเลเซอร์แรงมากเออแต่พอมาเปรียบเทียบกับ Scientist Scientist โหดกว่าจริงๆว่ะ คือโหดกว่ามากเลย Scientist โหดเลยอ่ะใช้คำว่าโหดเลยอ่ะเพราะผมตัวเดียวเนี่ยผมต่อ Cinema ได้ประมาณสามตัวเลยนะเอาตัวแบบเป็นเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นสองก็ได้อย่าเอาเวอร์ชั่นสามนะเออมันมันโหดจริงๆว่ะนะครับดิจีก็จีได้นี่ผมมีพลังจีด้วยดิจีจีตาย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 แล้วดูนะพลัง Cinema มันมันแรงกว่าไอ้พวก Cinema ของพวกมันเองซะอีกนะดูดิดูดิดูนี่ดูมันหนีไปไหนกันไม่รู้ปึ๊บปึ๊บอะไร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 ดิดิดิมาดิมาดิอันนี้สู้แบบไม่มีแผนยังชนะดูดิเลือดเรายังไม่ลดเลยอ่ะแต่ไททันมาว่ะมันอยากโดนตีนว่ะไปละไปละไปแล้วโอ้อะไรวะโอ้ฉันไม่อยากโดนตีนแล้วทั้งสิ้นนี่ตายพลังทีวีตายแล้วก็นี่ตายซะนี่นี่โคตรกากนะครับไทไททันเจอเจอผมอ่ะเจอตัวเติมอ่ะเออเจอตัวเติมแบบผมเนี่ยบอกเลยว่ามึงตายดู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 โอ้โหดูมันลดมันดูมันลดเลือดศัตรูดิโคตรโหดนะครับเอออ่ะท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับคงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับกับการอัปเดตเอ่อไททัน Cinema ร่างสาม สองเออสองน่าจะสองแหละแต่ก็อย่างเดิมนะครับว่าผมก็ยังไม่ได้ไตไททันสักทีนะครับนะฮะโอเค bye bye จุ๊บๆนะครับนะผมขอเป็นผู้สุดยอดแห่งตาเลเซอร์นี่ <laughs> ฉันมีลำแสงสุดแจ๋ง bye bye โชคดีกลับบ้านแล้วเว้ย <laughs>